เอาล่ะพี่เต้นเบรกเกตตอนนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ opz TV แล้วก็กลับมาอยู่กันในเกม No Man's Sky ไม่รู้ part ที่เท่าไหร่นะลืมจำ part ตัวเองไม่ได้สักทีนะก็หลังจาก part ที่แล้วนี่เราดำ black hole มาใช่ไหมฮะแล้วก็มาโผล่ในอีกที่หนึ่งแต่ทำไมภาพกูมันเป็นแบบนี้วะทำไมภาพกูมันเป็นเส้นเป็นเส้นว่ามึงเป็นปะ
ใช่
ไม่กูเจอยาน super big สามลำอย่างนี้กูมองไม่เห็นเลย
คน ใช่
รู้สึกว่าตอนนี้มันกำลัง bug กันอยู่นะผู้ชมผมนี่ตอนแรกนี่ยานโคตรใหญ่ตอนนี้ทำไมมันหดเหลือแค่นี้วะเอาเพราะอะไรแล้วทำไมภาพกูมันเป็นแบบนี้เนี่ยอะไรไอ้แล้วลำนี่หมายความว่าไงวะ
ใช่ลำมันใหญ่มันเริ่ม
ไอ้ลำนี่หมายความว่าไง
เฮ้ยเราสีแดงป่ะ ว่ามึงเห็นอย่างที่กูเห็นใช่ไหมมันใหญ่ขนาดนี้วะ
เนี่ยโคตรใหญ่เลย
ไอ้ลำนี้ไม่น่าเชื่อเลยพระเจ้า
อืม
ก็โอเคครับก็ตอนนี้ก็กลับกันไปแล้วนะสำหรับซีรีส์ No Man's Sky ของเรานี่ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้นี่พวกเราเจอ bug นะเป็น bug แบบยานมันแบบยืดๆหดๆนะแล้วก็ไม่รู้มันเกิดจากสาเหตุมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะแล้วก็ part ที่แล้วนี่เราไปคาอยู่ตรงตรงนั้นใช่ไหมตรงยานแม่มันใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่แล้ว
ตรงยานแม่เดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจว่ายานแม่มันมีอะไรกันบ้างนะ
ได้เลย
อยากรู้ว่าเจ้ายานนั้นมันเป็นยังไงแล้วทำไมภาพกูมันเป็นขีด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 อย่างนี้วะฮะมันเกิดอะไรขึ้นวะอาจจะเป็น
โอ้จะไปสำรวจยานแม่เลย
bug เกิดได้ออกไปดูข้างนอกดิ โอ้อะไรอ่ะโอ้โอ้โอ้
โอ้เอ้ยเราไปสำรวจนู้นไหมอันที่เพิ่งมาเนี่ย
โอ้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  hyperspace มาเต็มเลย้
โอ
โอ้
อันนี้เพิ่งมาเลย
ใจใช่โคตรเท่เลยอ่ะเท่มากดูแต่ละลำนี่อย่าไปยิงมันแล้วถ้ายิงมันนี่อาจจะมีเรื่องได้นะ
นี่ลำแม่อยู่นี่ลำแม่อยู่ตรงนี้
โอ้ลำแม่อยู่ตรงนี้เอ้ยเนี่ยขอเข้าไปสำรวจที่ข้างในมีอะไรบ้างวะ เราต้องเข้าทางหัวมันใช่ไหม โอ้
นี่เลยเนี่ยเข้าไปเลย
ยเข้าไปเลย ไปเลย
เออ ลอดรู
โอ้โหสุดยอดโอ้ข้างในมีที่จอดยานด้วย
ใช่
เราสามารถซื้อยานแม่ได้ไหม
ซื้อได้นะ
ซื้อได้
เฮ้ยจริงดิ
ใช่
เฮ้ย
เนี่ยตามผมมาถ้าอยากซื้อ
ว้าว โอเค
ไปซื้อเลยไหม
แต่ความจริงมันมีวิธีได้ฟรีอยู่นะ
มันมีวิธีได้ฟรีเหรอยังไง
ใช่เราต้องจำอย่างน้อยห้าครั้งแล้วมันจะมี quest เสริมให้เราช่วยเหลือยานแม่แล้วมันจะให้เราฟรีเลยรอบนึง
โอ้ให้ฟรีๆลำหนึ่งเลยเหรอโอ้
ใช่เราจะ
โหยานแม่
ต้องจำอีกสักห้ารอบนะ
ก็ดีนะแบบว่าจำไปเพื่อเอายานฟรีไงเดี๋ยวขอแต่ก่อนหน้านั้นเลยให้พี่ดูราคามันดิ
ใช่
ไหนพี่ดูราคามันหน่อยดิโอ้โหเผาเดียวไอพีด้วย
นี่เลยดูเลย ลำนี้ราคา10,900,000
What
เฮ้ยเห็นแพงเลย
แรงบี
<laughs>
พูดจริงกับวีตัน
โอ้โหโอ้โห18 ล้านที่นั่นใคร18 ล้าน
เฮ้ยเดี๋ยวกู ดูให้
แพงจัง
ยานเผากูเองยานเผากูเอง
เออยานเผาเก๊กไม่ได้เผาเก๊กมาซื้ออาจจะถูกก็ได้
มึงซื้ออาจจะถูกมากเลยนะลองดูดิเท่าไหร่วะ50 ล้านไหม
Offer 6 ล้านเอง
โอ้
ซื้อป่ะรวมตังค์กันซื้อเลยเนี่ย
ไม่อยู่ไปหาของฟรีดีกว่าโว้ย
ไม่เอาไป เอาฟรีดีกว่า
6 ล้านมันคิดสภาพดิ6 ล้านไปซื้อยานลำอื่นนี่มันเท่ๆแบบขี่โชว์เด็กดีกว่าซื้อทำไมยานแม่วะ
ไปขี่ยานแม่โชว์ไง
ยานแม่มันขี่ได้เออ
ไม่ขี่ ไม่ขี่ไม่ได้
มันขี่ไม่ได้ดิเบเกเชื่อเบเกดิเบเกมันเล่นมาก่อนไอ้โง่อย่าโง่อย่ารีบร้อนดิเข้าใจไหมไอ้โง่
เอาเหรอ
อย่าให้กูพูดโง่หลายทีโอเคเบเกนี่เราต้องทำอะไรบ้างนะน้อง
เชียดิ
ลองจำ5 ครั้งก่อนจำไปที่ไหนก็ได้เราจำไปไหนดี
จำไปที่ไหนก็ได้5 ครั้งเออมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราจำไปจำมาจำไปจำมาครบ5 ครั้งอะ
อย่าจำดาวเดิมเลยจำดาวอื่น
แล้วไก่ อ๋อห้ามจำดาวเดิมเออเดี๋ยวเราจะตามเส้นทางไปเลยดีไหมคิดว่าไง
เรากดเลื่อน
ได้นะ
numpad เลื่อนซ้ายไปสักทีหนึ่งให้มันเป็น galactic core เลยไปจุดศูนย์กลางจักรวาลไง
การ เนี่ยไป
โพติสเนี่ยเห็นปะใกล้ๆ
โพติสโพติสจำโพติสก่อนไ
เออไปโพติสใช่
โพติสไป
ป
พุ่งตามเส้น galactic core ไปเลย
โอ้กูอยากได้ยานลำใหญ่คันนั้นอะที่มันแบบมันบั๊กอะถ้ากูได้ขับยานลำนั้นนะ
<laughs>
โอเคอีก space หนึ่งนี่อุ้ยโลซาวาดาวเคราะห์ญี่ปุ่นไปละย่ากาเลซี่ญี่ปุ่นคิดถึงเพลงนั้นเลยที่กำลังดังอ่ะเพลงไอ้นั่นอ่ะเพลงสาวญี่ปุ่นอ่ะ <laughs> ไอตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะเขาโดนถล่มแบบหลายหมื่น dislike มากเลยอ่ะโคตรฟินเลยอ่ะเราอาจจะต้องแบบว่าตั้งชื่อคลิปว่าการกลับมาของ GTA V แล้วเข้ามาเป็นนี่ไงเฮ้ยเปิดมาเจอยานแม่เลย
เออ แล้ว
โอ้โห
โอ้
โอ้เนี่ยมันได้สู้แล้วมันได้สู้แล้ว
โอ้ย
ไหนๆถ้าเกิดมีให้สู้ช่วยเหลือก่อนเลยแล้วคนที่คุยต้องเป็นพี่บูมนะ
โอเคโอเคต้องเป็นกูใช่ไหมโอเคได้
ใช่พี่บูมช่วยเหลือเลยเราช่วยต้องช่วยกันช่วยกันฆ่า
ไป
โอ้โหยานกูนี่การ control นี่ยอดเยี่ยมมากเรียบร้อย สู้กูไม่ได้หรอกสู้กูไม่ได้หรอก
control
กดตู
rocket launcher หมุนติวเลย ไอ้กูยืนยิงแบบสายแท้งเลยอ่ะหรือยานกูเป็นสายแท้งวะยานกูเป็นสายแท้งวะเบเกต
ยานพี่มันเป็นยานแบบดีทุกด้านอะชัตเตอร์
อย่าแสดง
อ๋อพี่เป็นดีทุกด้านเนอะ
มันเป็นแบบสายกลางอะเดินทางสายกลางไม่ดีทุกด้านแต่ว่าดีทุกด้าน
อ๋อกลางสายกลาง โอ้เรียบร้อย
แล้วมันจะเรียกสักพักมันจะเรียกให้พี่คุยกับมัน
โอเคอ๋อโอเคมันเรียกพี่แล้วพี่ต้องคุยกับมันใช่ไหม
คุยเลย
โอ้ โอเคออนโอ้เรียบร้อย
นั่นแหละ พอคุยเสร็จปุ๊บก็มาเข้ายานมาเลย
หูยานมันโคตรเท่เลยทุกคน
โอ้
เฮ้ยไอพวก quest พวกนี้มึงเห็นคนเดียวเหรอวะบูม
เราเอามึงไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นอะไรเลย
ใช่ใช่เป็นผมเห็นเป็นผมจะเห็นคนเดียว
<laughs> กูได้ยันแต่พี่กูเดียวไง
เฮ้ย
แต่ว่าผมแต่ว่าผมทำการเข้ายานพี่บูมมาแล้ว
เฮ้ยแต่ก็ดีนะกูจะได้เอ้ยเวลากูพาไปพวกมึงจะข้ามไปกันหมดเลยป่ะ
ก็ถ้าเกิดพวกเราอยู่ในนี้กันหมดเลยถ้าเกิดพี่ warp ได้ไม่น่าจะไปกันหมดเลย
โอ้โห กู accept เลยโอ้ให้ยานฟรีเป็นของกูแล้วลำนี้พวกมึงออกไป
มันจะมีแบบให้ส่งลูกน้องไปทำภารกิจแทนเราด้วยนะ
โอ้โห อ๋ออย่างนี้ดีเองอ๋อมันบอกให้พี่ต้องให้พี่สร้างห้องก่อนอะ
ถ้าพี่อยากทำนะมันจะสร้างห้องควบคุมเอาไว้ติดต่อพวกคนไปส่งเราส่งไปทำงานนี่เลย
อ๋อสร้างอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เราเลือกสร้างได้เลยนี่นี่นี่อันนี้นี่นี่ที่ผมสร้างให้
เฮ้ย
โอเค Fleet Commander Room ไหนสร้างดิ
นี่ไง
โอ้ Jesus Christ นี่ไม่เนตเลยกูเป็นหัวหน้าโว้ยเอา ทำไมทำไม่ได้เอาต้องให้พี่เป็นคนสร้างเออ
เปลี่ยนเป็นอยู่ต้องเป็นคนสร้างนะ ลบทิ้งเลย
ลบห้องของพวกแกออกไปเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อกูติดบั๊กอ่ะ เอากูออกไม่ได้
เอาพี่
บูมยายมึงแดกกูเข้าไปแล้ว
โอ
เอาผมก็เป็นผีสิงกำแพงเหมือนพี่พีแล้ว
้
เฮ้ยวันดีวันดีวันดีที่เดียวกันเลย
พวก มึงทำอะไรกัน
ผีสิงกำแพง
พี่กูเอง
ทุเรศมากเลยอะอยู่ในนั้นกันก่อนนะอยู่ในนั้นก่อนอย่าซนนะลูกอย่าซนเลยอย่าซนโอ้ไปเกตเนี่ยพี่กำลังคุยกับ
เอล เอล
navigator นี่มันให้ทำอะไรวะเนี่ยให้ส่งกองยานเหรอ
ใช่มันจะให้ส่งใครสักคนไปทำงานตอนนี้อาทางออกแป๊บนึง
โอ้ทำงานโอ้เอาเป็น trade เลยกันโอ้กูได้แล้วนี่ลันเลยออกไปทำงานไอ้พวกโง่
ส่งมันออกไปทำงาน
เรียบร้อยกูส่งพวกมันออกไปทำงานแล้วโอ้โหใช้เวลาถึง58นาทีเลย
วางร้านขายของเลย
อย่านะ
วางแล้วร้านขายของ
อย่านี่มันยานของกู
ซื้อของขายของเพิ่ม
ไอโอ้แต่ก็ดีนะโอ้ซื้อของได้ด้วยเหรอ โอ้ อะไร
ที่เพิ่มเลยอะไร
อะไรใครกระซิบอะไร
อะไรพี่พี
อะไร
ไม่มีอะไร
มึงกระซิบอะไรเมื่อกี้กูได้ยินนะ
ไม่มีอะไร
กูตีนเหรอ
ไอ้กูมาแล้ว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 
กูตีนกูตีน เฮ้ยใครสร้างอะไรวะอย่าสร้างบนยานกู นี่มันยานของกู
นี่
เขาพยายามยิงยานพี่อยู่
ยิงยานยิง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 
เฮ้ยพี่อย่าทำลายยานนี้
เฮ้ยเสียงอะไรระเบิดไปเลย
ไอพี่มึง
ทำลายแล้วเข้ามาในกูเข้ามาในตูดมาบุ้ง
ไอ้โง่ เฮ้ย
เข้าไปตูดมาบุ้ง
ไอพี่มึงอย่าทำลายยานประตูเลยไม่ออดของกูไอ้เชี่ยนี่กล้าทำลายประตูเลยไม่ออดเดี๋ยวกูต้องส่งกันดั้มไปฆ่ามึงแล้วเพื่อน กูจะทำการ hyperdrive ดาวเคราะห์พวกมึงนะคิดว่าไงว่าดีไหมเราต้องไปที่ไหนเนี่ยตอนนี้เนี่ยไปที่ไหนดีที่สุดนะฮะ
เราไปที่ไหนก็ได้ตามใจเลยเพราะเดี๋ยว quest มันทำที่ไหนก็ได้ quest หลักเรา
โอ้ดาวดวงนี้ละกันนะ เมียวคามิ วาบเลยจ้า
โอ้ไปหมดเลยโอ้
โอ้วาบไปหมดเลย
โอ้ไปแล้ว
ไปด้วยกันหมดเลย
โอ้ดีจังเลยในที่สุดพวกเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันเขาเรียกว่านาคาม่าไงฮะนาคาม่า นาคาม่าหรือพรรคพวกไงต่อไปนี้พวกมึงต้องเรียกกูว่าโอยาชิ นะ
ได้เลยโอยาชี
ไปเกตพูดดิโอยาชิ
โอ้ยชี่
เรียบร้อยในที่สุดพวกมึงเป็นลูกกูแล้ว
เฮ้ยทำไมผมลอย
เฮ้ยตัวมักลอยอ่ะ
ผมลอย
เป็นยังไง
โอ้กูมาละมาละ
การข้ามมิติไงเอ้ยออกไปสำรวจดวงดาวกันดีกว่าพวกเรา
โอ้ออกไปสำรวจเร็วถ้าเกิดเราทำ quest หลักนะเราต้องกดไปที่ล็อกอีกรอบนึงก่อน
โอเคต้องไปที่ล็อกอีกรอบหนึ่งก่อนแล้วก็ไปที่
อ่าใช่ไอ้
quest ไหน
Ghost in Machine น่ะกดเมาส์กลางค้างทีหนึ่งให้มัน restart
ให้มัน restart โอเค
ใช่แล้วมันจะมาที่ดาวนี้เราทำได้ที่นี่เลย
เอา กูตกอวกาศเอาตกอวกาศเอากูตกอวกาศอะไรเอาอะไร อะไร
ไอ้กลับ
บายทุกคนลาก่อนอย่า
เข้ามา ไอ้กลับเข้ามาให้ได้กลับเข้ามาให้ได้ไม่งั้นตาย
เฮ้ย เอา
ไอ้ออกเกมออกเกม
ตาย
ตายเลย
เอาแล้วมาเกิด space station เลยเหรอไอ้โหไหนๆกูมา space station แล้วกูขอไปอัปเกรดชุดก่อนนะ
แต่ไปแบบเก็บกระเป๋าด้วยเพิ่มกระเป๋า
อัปเกรดกระเป๋าก่อน
ไหน
เฮ้ยมันจะ
เราจะไปหามึงได้ยังไงเนี่ย
ไปกูเจอละกูเจอยานลำชาวบ้านเลยไอ้
ไอ้กูเราไปหากูอยากเจอบ้าง
กายขอร้อง
โอ้ยยานเลยเว้ยโอ้ยยานเลยใหญ่ใหญ่มันใหญ่ทั้ง
ขอร้อง
space station เลยโอ้ยช่วยด้วย
ไอ้ ยานไม่เกตลำเจ้าควายเลยว้า
ไอ้กูมาแล้วทุกคน
No Man's Sky
เฮ้ยยันเยอะนะเฮ้ยยันแมวมาจอดไอ้นี่ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยตอนนี้กูไปอัปเกรดปืนมาแล้วนะกูมี Blast Javelin ด้วย
Jesus
ไม่ไง beam rifle เอายิงไม่โดน
มา ชาร์จให้เต็มแล้วยิงปิ้ว
โอ้ย1,400เลยอ่ะโอ้แย่แล้ว
Jesus
beam magnum เยอะยูนิคอร์น
นี่เจอปืนจีหัว6 6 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
ลูกสอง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 สองสอง
beam
6
สองสองสอง
magnum beam
สอง
คือตอนนี้พี่เบเกตมันให้กูเอาไว้นั่นในเทคโนโลยีที่30ไปเรียนมาไว้ใน Anomaly อ่ะแล้วกูก็ไปเรียนวิธีการสร้างกันดั้มมาด้วยนะมึงอยากจะขี่กันดั้มไหมวะเพื่อน
โอ้ ได้เลยกูอยากขี่กันดั้ม
มึงนี่ว่าเราสอนง่ายนะทำอะไรก็ได้ทำหมด น่ารักจังเลยคนอย่างนี้
กูอยากขี่กันดั้มกูจริงๆ
งั้นมานี่ดาวที่ผมจะพาพวกพี่ไป
โอเค
มันบอกว่าดาวนี้สวยงามมันบอกว่าดาวอุดมสมบูรณ์มัน bountiful
ไหนขอพี่ไปดูนี่มันสมบูรณ์ขนาดไหนวะฮะ
ทำไมสมบูรณ์เป็นสีแดงแดง
ไหนดูดิเข้าไปดูดิมันพื้นโลกมันเป็นยังไง เอ้ยชั้นบรรยากาศ
โอ้ฝนตกด้วย เฮ้ยแถมดาวนี้มีอากาศให้หายใจโอ้ไม่อันตรายด้วย
โอ้สมแล้วที่เป็นดาวที่สวยงาม
เฮ้ยแต่ทำไมข้างในมันสวยจังวะข้างนอกแม่งแดงแบบแปลกๆอ่ะ
เออข้างนอกแม่งแดงแบบน่ากลัวมากเลยแต่ข้างในสวยมาก
แดงสมบูรณ์เลย
โอ้เออว่ามันสวยจริงว่ะโอ้โห
โอ้ทุ่งลาเวนเดอร์
เฮ้ย
เอาพายุเอา
ไอ้แย่แล้วคำเตือน พายุไฟกำลังเข้ามาคำเตือน
เฮ้ยสวยมาก
ไม่ได้ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
What the hell What the hell ตัวอะไร ตัวอะไรดิ
พายุมาแล้วพายุไฟพายุไฟ
โอ้ยอุณหภูมิ
โอ้โหมังกร
100 องศา150 องศากูหนาวมากเลยเฮ้ยร้อนดิไม่ใช่หนาวเอายานพา
ยานที่มาเราเกิดอะไรขึ้น
เอาเมื่อกี้อยู่ๆก็ยานระเบิดอ่ะเกิดอะไรขึ้นวะ
ยาน
มึงอย่าหัวเราะทำไมเล่า
ยานพี่น่าจะพังตั้งแต่ตอนแบ็คโฮล
โอ้พายุโหดมากโหดร้ายมาก เฮ้ยอยู่ไม่
รอแล้ว
ได้เราไอ้คนปกติอ่ะอุณหภูมิ150เฮ้ยแต่ทำไมอุณหภูมิ150 องศาเนี่ยทำไมสัตว์ยังเดินอยู่วะเพราะอะไรวะ
เออดูดิเดินแบบเฉยๆเลยอะ
นี่สินะที่เขาเรียกว่าโลกกูเม่ต้องเป็นอย่างนี้แหละโทริโกะเคยบอกกูว่าสภาพอากาศข้างในมันปั่นป่วนมากเลยนะ
บอกมึงทำไมว่าบูม บอกมึงเหรอ
ความจริงแล้วเราอาจจะสามารถย้ายไปอีกซีกหนึ่งของโลกที่มันไม่มีพายุได้นะ
อ๋อไม่บอกเขา เอาไปเกตบอกพรุ่งนี้ก็ได้มึงบอกพรุ่งนี้เลย พี่บูมครับพรุ่งนี้พอพรุ่งนี้ถึงพี่บูม
ผมไป
พี่บูมมันใกล้ถึงที่เราได้นะพี่บูมจริงๆรอสัก10 part ค่อยบอกพี่ก็ได้นะ
โอยาชี
โอ้ย
พูดหาแม่แล้ว โอ้ยนั่นมันนกอะไร สแกนนกก่อนเลยเงืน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 นี่ไงตัวอะไรวะ แล้วทำไมภาพ
มังกรนะชัดเลย
ทำไม texture กูมันซูโรนอย่างงี้วะทำไมนกมัน เป็นอย่างงี้ไม่มีลายเลยนกกูไม่มีลายเลยไอ้เป็นปรับภาพ low เลยกูปรับภาพ low อยู่ปะนี่ทำไมดาวมันกากจังวะ
เป็นกากเลยดาวปกติบู
ดาวมันก็สวยนะพี่อาจจะโหลดไม่ทันนะ
กูปรับ ultra นะ ภาพนี้น้ำมันมากเลย โอ้มันก็สว่างอยู่นะ
โอ
ได้อยู่ได้อ้ยู่
โอ้มันก็สว่างอยู่นะดาวเนี่ยโอเคลงมาแล้ว เรียบร้อยมีฮาสาดนิดหน่อยพอได้แบบว่าหายใจไม่ค่อยคล่องคอแต่ก็ยังพอโอเคทีนี้เราจะสร้างกันดั้มยังไงบ้างวะฮะ
ต้อง capture base ก่อนนี่เลยพี่บูมมาเป็นคนยืนยันเลย
โอเคเดี๋ยวพี่เป็นคนยืนยันเอง
ใช่ว่าที่นี่เป็นสถานที่ของเรา
ว่าตาเฮนตัวอะไรกัน
สแกน
ว่าตาเฮน claim base เรียบร้อย เอ้ยกระจายเชื้อไวรัสย่า เรียบร้อยดาวดวงนี้เป็นของกูแล้วกูยึดดาวเลย ยิ่งกว่ายึดมาอีกไงยึด planet เป็นไงโอ้ยที่พวกนี้โอ้ยที่พวกนี้เอาล่ะแล้วก็ทำยังไงต่อจ้ะ
แล้วก็กดสร้างนี่เลยสร้างไอ้ รถเลยไปที่
โอ้
Specialist อะ Exo ครับ
เทสแล้วก็ specialist
แล้วก็ Exo ครับนะเลือกเลยจะเอายาน้ไหน
โอ้ เอ็กโซครับโอ กันดั้มก่อนเลยโง่เอ้ย สร้างไม่ได้เอาสร้างไม่ได้สร้างไม่ได้ไปเกตสร้างไอ้ตีของไม่มีเลยครับ
เอามาเลย
อ้าวแพเมียมผมก็ไม่มีต้องไปซื้อก่อนไปซื้อก่อน
โอ้ไม่ กูจะฆ่าหัวหน้าเผ่าด้วยใบแมกนัมเองไรเฟิลอุ้ยมันตายโคตรยากเลยพี่
ไอ้บูม What the hell What the hell
สมก็เป็นหัวหน้าในต ไอ้น่ากลัวไม่น่ากลัวอย่าเข้ามาใกล้กูอย่าเข้ามาใกล้กู
What the hell
ไม่น่าเกลียดมากเลยตัวเนี้ย น่าเกลียดสุดๆเลยเพื่อนเป็นไงตอนนี้เองสร้างได้ยังวะ
นี่ไงผมสามารถสร้างให้พี่ได้แล้วอันหนึ่ง
เฮ้ยเอาดิ
เฮ้ย
นี่เลย
เอาเลย
เอาเลยตั้งกูขึ้นมา
เฮ้ย แล้วทำไงต่อ
นี่ไงเนี่ยมากด summon ตรงนี้นี่กด summon ตรงนี้เลย
เฮ้ย โอเลนาชิวะกันดับดาไปแล้วเอาไปแล้วจ้า
พี่สามารถแต่งสีได้แล้วเนี่ยมาแต่งสีลงมาแต่งสีนี้เนี่ย
โอ้ ยเอ็กเซียทำการกำจัดเป้าหมาย
ไม่คิดจะแต่งสีเลย
ไม่เอาแล้วไปแล้วเจ้ย
เรายังไม่ได้ใส่เทคโนโลยีอะไรมันเลย
โอ้ ยไม่ต้องใส่แล้ว
โอ้นี่เหรอมีเทคโนโลยีของมันด้วยเหรอ
แต่ผมไม่ได้เรียนรู้มาไม่มีเลย
เฮ้ยไปเก็บมีรถไหมขอรถดิขอรถดิมีรถป่ะ
รถเหรอมันมีรถเล็กถึงใหญ่เรียนมอไซค์จะเอาเลย
มอเตอร์ไซค์สิวะ
มอไซค์
<laughs>
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมอเตอร์ไซค์ไมนาซอไงน้อง ไมนาซอมอเตอร์ไซค์ไง
มอไซค์รูปร่างมันมีแค่นี้เนี่ยมอไซค์เอา
เฮ้ยนั่นแหละดีแล้วมาโอ้มอเตอร์ไซค์แบทแมนเหรอ
ทำนะหาที่โล่งๆกัน เนี่ยมอไซค์
เอาเลย ไอพี่ขุดหลุมให้มันนะเพื่อน
<laughs> นี่มอไซค์
เฮ้ยไปเลยดูละหานเฮ้ย
ไปไหนขอหน่อยดิ
โอ้
เฮ้ย
โอ้
ย
เฮ้ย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 ไม่ธรรมดาแล้วไม่ธรรมดา แย่ละไอ้กูชนรถปิวเลยไอ้กูชนปิวเลย
โอ้ยโอ้ยบูมกดชิปโอ้
โอ้
ไอ้พี่มึงชน
ยกด
โอ้
ไอ้ชนสับประหลาดหงายท้องเลย
<laughs>
โอ้ติดบูทไง
เฮ้ยมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวจะลองรถให้ครบทุกคันเลย
มีอะไรมากกว่านี้อีกป่ะมีอะไรมากกว่านี้อีกป่ะ
จะลองให้ครบทุกคันเลยเหรอ
โอ้แต่ของครับมันครับโคตรง่ายเลยนะ
ใช่ใช่มันขับง่าย
มันครับโคตรง่ายเลยมันใช้พวกเหล็กช่วงอะไรเองอ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรพวกพี่เล่นอีก
นี่เลย เมื่อกี้เป็นมอไซค์อันนี้เป็นยานอีกแบบหนึ่ง
โอ้
คล้ายๆมอไซค์
ซูเปอร์ยานเหรอโอ้ว้าวโนแมด
โอ้
ไปเลย
ไปเลย
อ๋อยานของผมก็มีพีซ้อนกัน
ชนแม่งชน แม่งชนแม่ง มันคือโคตรยานสำรวจ
โอ้ติดบูทได้ด้วย
ชนเลยรถดำนี่มันรถดำต่างหากโว้ยมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีกเท่ดีกว่ามีอะไรอีกมีอะไรอีก
เออชน โอเคเดี๋ยวสร้างอีก สร้างอีกอ่ะอันนี้รถอ่ะ
โอ้โห รถโอ้โห
รถขนาดเล็ก
รถแบทแมนเออ
คา โอ้ยแหลกมาก ไม่ซัมมอนเลยเฮ้ย
รถแบทแมน
โคตรออฟโรดเลยออฟโรดสัสๆทำไมมันเบาจัง
<laughs> มันเราไม่ได้ใส่อัปเกรดไม่มีอัปเกรดต้องใส่อัปเกรดก่อนถึงจะแรง
โอ้ โคตรเบาเลย
กลับมาเพื่อรถประเภทอันสุดท้ายโคโลซัส
โคลอซัสเลย
โอ้โหรถ
นี่ไงอันเบลเริ่มเลยนี่อันนี้
โอ้โห โอ้ยแหลกมากแหลกมากเยอะ FPS ตกเฮ้ยโอ้โหรถอะไรซุปเปอร์คาร์
โอ้ ย
รถใหญ่ที่สุดเนี่ย
โอ้ย mega car โอ้ยแหลกโอ้ยอย่าขุดดินไว้พวกโง่
<laughs> ให้กลับไปเลย
โอเคพี่ติ๊กน็อกโซ่ก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับเกม No Man's Sky part นี้นะโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่แบบสุดยอดเลยนะได้ทำการบังคับกันดั้มแล้วก็รถหลายๆอย่างเลยนี่เฮ้ยพี่เป็นไงวะมึงชอบเหรอเพื่อนฮะ
ใช่สุดยอดเลยกูกันดั้มไง
กูชอบมากเลยนะยอดเยี่ยมไปเลยไม่อยากจะเชื่อเลยจะได้บังคับหุ่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะไล่เหยียบเหี้ยนี่เลยมึงตายก็สำหรับใครนะครับที่มากดแรกกันนะใครบ่าวบูมพิซินแล้วก็ไปเกตต้องขอขอบคุณขอบใจกับประเทศ thank you น่าจุดๆได้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะดูซีรีส์ No Man's Sky นะครับแล้วก็คลิปอื่นๆก็สามารถดูได้ในรายการ opz TV หรือว่าใน channel นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับในทางด้านของเกม No Man's Sky นี่ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆเลยนะก็สำหรับวันนี้ครับก็ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า